หนึ่งจุดแปด TRD Sportivo รุ่นปี สองพันสิบเอ็ด ย้ำนะครับ หนึ่งจุดแปด TRD Sportivo ภายในดำจากโรงงานครับ โคตรสวยอะ ยังกรีฟยังกรีฟ โฉม Minor Change แล้วนะครับ ไฟหน้ายักษ์ ไฟท้ายขาว เครื่องยนต์เดิมเดิม หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แอร์หนาวหนาวเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยจ้า ภายในดำสปอร์ตมากๆ นะครับ ชุด ชุดแต่งทั้งหมด นะครับ ลูกค้าได้ตามนี้ทุกอย่างครับ ตามในรีวิวทุกสิ่งทุกอย่างตามนี้ครับ หลุมต่างๆเดิมๆ